กินข้าวเด้อจ้า บรรยากาศดี
ดียังควันไฟควัน
ก็ว่าไดไอธรรมชาติ
ธรรมชาติ ธรรมชาติ
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีสู่ทุกคนจ้า มากินข้าวสวยกันเด้อจ้า จ้าที่เฮาเฮ็ดอันอาหารการกินเสร็จแล้วเนาะ มากินข้าวนำกัน วันนี้มากินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านฉันสวรรค์บนดินเด้อจ้า มา มา มากินข้าวนำกันแซ่บๆ อาหารหลายอย่างจัง และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้กันเด้อจ้า กินข้าวเด้อจ้า กินข้าว กินข้าวยาวๆ กันไปเลย ตาเลียก็เอาแล้ว มันแซ่บ มันความมันมันนี่นั่นเบิ่ม มันแห้ง เออ หอเอ้ยนะ
บอกให้มันเสียโซหัวเบาๆ
หัว หัวลง หัวลง โอ้ ลงไปแล้ว เออ ปูจะกินแล้วมั้ยเนี่ย
เอาชนะหยิบเอา
ไว้เจ้าที่เจ้าหางแล้วเด้อ มื้อหน้าปิ้งปลาปิ้งเขียด แกงปลา หิวเหรอบอนะ มา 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 เขียดจ้า ทีมงาน ทีมงาน ทีมงานบ้านฉันสวรรค์บนดินจ้า อันเนี้ย แซ่บแซ่บ มีแต่แนวกินแซ่บๆ มากินบรรยากาศป่า ผักกูด ผักกูด ผักกูดอยู่ได้ แซ่บแซ่บ
คำใหญ่
เอา ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากอันนั้นก็โซมาอย่างนี้เด้อ แม่นอดนั่งคุระบงไอ้เคคุระไป อันนี้บงนี่บ่ให้นั่ง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า พี่น้อง ข้าวคำใหญ่ๆ จ้ำบดๆ บ่เห็นหรอกแฮะ โอ้ย ก็เห็นไปธรรมดา กฎเกณฑ์จะไปหัวซามัน หัวซามันกับอันการเข้ากล้องนะ ก็นะมื้อนั้นบอกเกียรติเฮาจนนาสามคนน่ะเบิกเยิงอยู่ <laughs> ด่ากันไปนำ แซ่บแซ่บ กินเยอะๆ กินเยอะๆ อาหารเราเยอะแยะ กินข้าวเด้อจ้า บรรยากาศดี
ดียังควันไฟควัน
ก็ว่าไดไอธรรมชาติ
ธรรมชาติ ธรรมชาติ
โอ๊ย ละควันมันห้าคนงามเนาะ
เออ มันต้องไป
ควันไหม้
วันไหนเหยียบเกิบกู
เออ ยายให้
อะไรแล้ว
เนี่ย เอา
มึงกับกูคนน่ะ
เออ เปลี่ยนที่มากับควันขึ้นมาเหมันเนี่ย
ตาย
ควันในเบิดเนี่ย มันลมน้อยล่ะ
บ่ มันยิงไงแล้วมัน อาหากลง
เออ ต่อยลง
อาหากลง อ้าว
แซ่บพี่ เจียวบักกอกพี่ เอาพี่บักกอกใส่ในโรงเรียน อุ้ย
ดึงบักกอกใส่เป็นเนาะ โอ้ บัดเนี่ยแดดชม จังมัน มันนั่นดิ
แดดจองกับฮอตจ้าเอาว่า
ขยับไปจ้า
ไปลงน้ำ ไปลงน้ำ
ขึ้นเบอร์ เออ เนี่ยมันจะข้ามกันจริงๆ เนี่ย ข้ามไปด้วย
กับเขาก็
รถเนี่ยกันไปลงบ
เออ ปัญญาไปหาแม่ไอ้ เออ
จะไปยา
นี่
ให้หายักหลังเหือเอาแล้วก็ให้เห็นยักเข้า
ยาวๆ ไปเศร้าเอา เออ บ่ยาวก็บ่ได้
เออ น็อตมาย้ายให้มัน
วางเล่มหูไว้
เอาไปให้ลูกแล้ว
เขาเนาะ
เขาหน่อยดิ เอา
มานั่งหน่อยที่ครับ
ยังเลย ยังเลย ไม่ยัง
ให้มันยกมา
เก่าเว้ย แบ่ง
ปลาย่าง
วันมันนำคนงาม
บักยัดเนาะ มีแต่ตีปังกันนะ เอาอื่นมาแก้ว
ว่านะ อันนี้ข้าวใบปลูก
เอาออกแดง
เนี่ยออกแดง
ซื้อเก็บกันบ่รู้เรื่องนะเนี่ย
ซื้อมากินนี่แหละ
นะ นะ ฝ่ายห้าคนงามเห็นปะ
เอามาให้เบิด เพราะว่ามันเทเบิดมัน
ฮะ เอาเลย เอาเลย อ่ะ บ่น้ำมอกลงแมง เพราะมันไงกับกันคนน่ะ
มาจ้า กินข้าวนำกันพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนเลย ข้าวแซ่บแซ่บอยู่ป่าอยู่เมียงเนาะ ได้หยังก็กินแซ่บเบิดเนาะ แกงอยู่แกงกินก็หลายอย่างคัก
กิโลเท่าไหร่อมหัวมึง เอาแกะบอก
แกะยัดเลย
วันนี้วันรัฐธรรมนูญเขาปล่อย
ใช้ประโยชน์ได้
ลูกชิ้น
แม่จริงด้วยจะกล้องนี่ไปเนี่ย ทำไมเคยนะ
มั่นใจไอ้เพีย ลูกชิ้นอย่างดีอะ ห้าบาทก็ไอ้เพีย
อิ่มแล้ววะ เขาอะ อิ่มแล้ว เพราะว่ากินเบิด
เอามากินไหม
อันนึงเลยล่ะ
ยังไม่ได้กินเบิดทุกอย่างไง กินตับก่อนเดี๋ยวค่อยว่า
ก็บ่ได้กินเบิดทุกอย่าง กินเบิดแล้ว อ่อมบอนบ่ได้กินยา เพราะว่ามันอยู่กลางไง บ่เป็นหยัง อิ่มก่อน แม่ไอ้กินหยังแด่แล้วนะ
นะ เขาว่านึกเขาแหละ
อ๋อ
ใจดีนะ
แล้ว
กิน กิน กิน
เอาไป
ไป
เออ ฟังปะอา
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ข้าอยู่
ข้าอมฮอทดอก เออ ก็บ่แห้ง
อ่ะ ก็บ่แห้ง
มันมีเด้อ เขาแหละ เอา เอา เดี๋ยวนี้เรามีต้องมายาว
ๆ น้ำบ่
บรรยากาศเรา
อันนี้เขาเรียกว่าไอ้นั่นก็ฮอต
กินแบบนี้ให้
เอาไปแม่เคลียร์ไปเด้อ เขา
แล้ว โอ้ ไข่ ไข่อยู่นี่เด้อ เอาไปให้โหด เอาไปให้ เอ้ย คนงานของเราเฮ็ดงานหนัก เขาว่าเราไปเป็น
ทางล่างเลยครับผม
เอากินเข้าไปก่อนนะ อ้าว
เอาเธอนี่ เอาเธอเอาไก่ไว้
เอาไหนอีกแล้ว
มากินตอนตาไม่เคยกิน แซ่บบ่ หมาปลาละแซ่บบ่
เดี๋ยวว่ามันออกแกงของเขา เขาก็บ่มี จักไปลำ
เนี่ย เส้นแข็งขนาดดีอ่ะ เส้นออนไลน์พอดีโอ้
เดียว เขียดตัวใหญ่ๆ นะ เขียดตัวใหญ่ โอ้ย ทำไมเขามี
เขาดอ
ปีไว้ขาย
เอาแล้วเนาะจ้า สำหรับกินข้าวกินน้ำมื้อนี้ก็ขอส่ำนี้เด้อจ้า พี่น้องป้องปายทุกคน ผู้ใดมักคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านฉันสวรรค์บนดินเด้อจ้า ไปอย่างอื่นต่อไปจ้า บ๊ายบายจ้า